เจ้าเอาเมียนี่เอาเมียหลายคือกันกับตู้จานบ่ โอ้
บ่แล้วมันหลาย หาได้ชี้เด้
คนเหรอวะ
บ่
เจ้าได้สี่นะ
สี่เมียหมอ ผู้ที่สี่สี่เลยอยู่นำกันเดียว
ได้สี่เมีย มันหลายกว่าเฮาแล้วมันดู
14
ได้แต่ปลายของตู้จาน โอ้
ได้แต่ปลาย
แม่นว่าคือข่อยนี่เอาเมียแหละปะเมียบ่แม่นเมียมีแต่เมียปะข่อย เมียปะได้ ถามโลดนี่
หมอนี่เมียปะ บ่ปะเมียสิ
บ่ปะ มีแต่เมียปะบ่เจ้า
บ่ได้ปะจักคน
ตายจากกัน
โอ้
แต่เมียตายหมอนี่ น้องเมียใดก็ตายหมอ
โอ้ สี่คน ผู้นี้ 14 พ่อตู้หยังเจ้าน่ะ
ตู้หมอน
ตู้หมอน
พ่อตู้หมอน พ่อเฒ่าหมอนเนาะ
พ่อเฒ่าหมอน
พ่อเฒ่าหมอน คือ
เจ้าได้จักปีแล้วพ่อตู้หมอน เจ้าจักปีแล้วเจ้าน่ะ
70 ปลายแล้ว
พ่อตู้ก้อนนี่ 80 ปลายค่ะ
เออ แปดแล้วหมอนี่แปดได้ได ถึง 70 ปลาย
พ่อตู้ก้อน 60 ปลายหนึ่ง
โอ้ อายุหลาย
มันบ่สู้เจ็บสู้โซ่ ตัวไปโซ่เรื่อยตัวนี้
โอ้
แต่เรายังหนุ่มยังแน่นเนาะ
เช้านี่ผู้เช้าโทรมา ผู้เช้าเวียงจันทน์โทรมาขอโทษ เมียก็นั่งอยู่นำกันแหละ ตัวเองก็ฟังเด้อว่า ฟังนำกันว่าบ่แล้วว่าข่อยนี่ไปลิ้นแฉลิ้นเช้าบ่แม่น มันว่า มันนั่นเอาผัว มันสิเอาผัวแล้ว มันว่าเอาผัวเยอรมัน เยอรมัน ยังอีก 2 เดือนผัวสิมา เออ ผัวมันนั่น คนเชียงขวาง หากมาอยู่เวียงจันทน์ เลยก็ขอโทษเด้อ มันว่ายังเป็นเพื่อนเป็น ยังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่ แต่ว่าบ่ได้กันก็อย่า มันว่า เออ เฮาว่าได้ผัวร่ำผัวรวยแหละ
ผัวเยอรมัน โอ้
เลี้ยงงัวมีจักโตพ่อตู้
เออ งัวบางเจ็ดแปดโต เขาเกี่ยวข้าวมันยังไฮ่นาในเทิงนี่ คุ้มเขาเกี่ยวเมื่อกี้นี่ เกี่ยวแล้วกินคุ้ม เกี่ยวเลย เกี่ยวเลย
โอ้ เกี่ยวแล้ว คุ้มเกี่ยวเลย
เกี่ยวเลย งัว
ขี่รถถีบน่ะไปหาแปลงวิทยุ แปลงหมู่ไป หลังจากนั้นไปกับพ่อคุณทีนี่ พ่อคุณทีก็ตายบ่นี่
ตู้จานสิมักหาเงินไปทางล้านนี่เนาะ ใส่แบบว่าสมองใส่ปัญญาหาไปเรื่อยๆ แบบนี้เนาะ บ่แม่นสิ ขุดไฮ่ไถนา ก้นไม้ตอตอกเนาะ
โอ้ย ลักหาปุ้นหา บ่มี บ่มี
ก้นไม้ไงคอนี่บ่เอาเนาะ
ก้นไม้ไงคอนี่บ่เอา
ถามลงรถในบ้านนี่ ค่อยไปรับจ้างอัน ขุดนาบ่
หมู่ ลำนาก็ขึ้นไปนอนเบิ่งขาคันห่างอยู่เทิงปลายข้อพุ้น
แม่น
นานี่ลูกเมียอยากเฮ็ดส่ำใด อยากได้หลายส่ำใดซื้อให้
ซื้อให้
สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย
เป็น แต่ผู้นี้ ยังเป็นผู้สาวนะ
แต่เมีย แต่เมียนี่แม่เขาทำ นี่ชื่อนา
ยังเป็นผู้สาวนะ เราบ่ได้สาวหดนาหลายตู้จาน
ยังบ่ได้แต่ชุมปลายบัดนี้ยังบ่ได้หยัง อันนี้ได้แต่เฮือนแต่งัวควายนี่แหละนี่ ชุมนี้ได้ไปสิ คันว่าเมียเก่านี่ได้นาได้เฮือนได้นั่นหลายแนวอยู่ บ่แม่นอันนั้นธรรมดาดอก ข่อยหา นี่ได ข่อยบ่แม่นหาอัน
เมียโกงเมียเข้ากันบ่ เมียโกงเมียเข้ากันบ่ตุ
บ่แม่นว่าหาเลื่อยไม้ไถกบ ออกแข่งงานนั่นนี่บ่ข่อยบ่เคยจักเทื่อนั่น มีแต่หาอันด้วย
อื ม
เดือย ไม้ไถกบแต่รุ่นตะกี้นี่บ่มีเนาะ แต่เข้าไปเรื่อยไม้อยู่บ้านนั้นบ้านนี้เม็ดเท่านั้นร้อยเท่านี้ร้อยนะ
ปัญญา บ่มี บ่
เลื่อยไม้บ่เป็นใช่ไหมจักตุจาน <laughs> เป็น อยู่
เป็นอยู่ ไปเรื่อยรับจ้างน้ำ มูล คันไป
แต่เข้าเลยมือนี่ได้
เออ
สมมุติว่ามีบุญเนาะในบ้านนี่ไปเรื่อยอันกินงัว นะ กินงัว
กินงัวนะ
อ๋อ
นั่น
บุญ
เค
ไปน้ำมู
ใหญ่บุญ ใหญ่ เนาะ
ยไปเนาะ ไปกันที่แบบใส่หัวนะให้หมู่ดึงลายมาจากตุจาน
ไปอันนั้นน่ะ แล้วเทื่อก็ไป เฮ็ดกินให้เขา
<laughs> ทหารดิ
เลี้ยงแค่นี้ น้อย นี่จะป่า แล้วครับ เดี๋ยวจะ ใจหรอก
เฮ็ดกินบ่หรือว่าหากินหาหยังแล้วก็แล้ว ก็ได้พูดนำ ความหมู่นั่น
เออ
แต่มันบ่ ปานนั้น แหละมัน
คันดึงบัด ดึงเลยบัดดึงบ่เป็นเนาะ จักหน่อย จักหน่อยแล้วมันถือหัวเขาแล้วอย่าหนีเขาจะนี่ไป นั่งอยู่พุ่นไปนั่งอยู่ ก็ได้พูดคือกันนั่น
เฮ็ดดึงกะค่าเลยเนาะ แบบว่า เขาแค้นใจเด้นี่เป็ดกิน ไปแบบนี้เนาะ <laughs>
นี่ เขานี่ ตักน้ำเฮ็ดกินบัดเท่านั้นแหละ
บางเทื่อก็ไปตักน้ำให้หมู่นะเนาะ
ภายเบาเนาะ ได้พูดคือกันเด้ของไป นั่นคือกัน
นั่นดอก อาชีพไปเฮ็ดมันเฮือลังเฮือไรคือเขาน่ะโอ้ยบ่ เคยเฮ็ดจักเทื่อ นั่น
แต่กี้ มีแน่เนาะอันตุจานไปเรื่อยงัวไปเรื่อยไม้กินงัวเนาะงาน บุญพระเวท งานบุญ ใหญ่ สิ
เลยไปกินงัวตะกี้ เฮ็ดบุญนี่บ่แม่นน้อยเด้อทำแม่เที่ยวนี่ อัน บุญนั่น งาน หนึ่งนี่ปีหนึ่งนี่ ฮอดเช้า โต ก็มีได เช้า โตหรือ
มานั่งใกล้กันเป็นไงนี่ ทางเชี่ยวเพิ่นนี่ ว่าเคยไปเฮ็ดหยังนำกันในประเทศไม่อยู่บ่ ฮะ
ไปก็ไป แล้วก็ มันไป ไปเที่ยว จาก กินนัว
18 7 18โตอันรับจ้างเอานี่ได ลังเทื่อก็ เลื่อยไม้เอาลังเทื่อก็ขุดนาลังเทื่อ
ตะ
มันพ ญาหลายไปแล้ว มันจะรีบ
ก็ถากเช้า
บอกไผเอาตังค์ให้เพิ่นนั่งเฮียกันอยู่สอง เสี่ยวเพิ่นน่ะ ฮะ โอ้
เดี๋ยวไปงัวเดี๋ยวไปงัวเดี๋ยว เลี้ยงงัวเดี๋ยว
เลี้ยงงัว
นี่งัวกับมันนั่นเด้มันกินเฟือง อยู่น่ะ
กินกูมือแล้วนี่หน้าเนี่ยก็ให้เขาเฮ็ด กับปัน
เจ้าเห็นหน้าเราบ่
บ่ เลี้ยงงัวนี่
โอ้ตะยังเลี้ยงงัวบัดตูจานบัดทางนี้บัดผูกไว้ ถ้าไป แล้วเป็น จ้าง คนเลี้ยงถ้า เป็นไป
คอยนะบ่แม่นว่า อันนั้นได้เรื่องปลาเมียนี่ ลังเมียจนเป็นบ้าขึ้นฮอดอันไหนไปหาไผบ่จักว่าเฮาขึ้นฮอดนะ ไปแล้วก็ ไปผู้เดียว ไปลังเสือนอนผู้เดียวเนาะแล้วกลางคืน คือจะไปนะ มันนอนบ่หลับที่อยู่ผู้เดียวเนาะ
โอ้ ไป
ก็เห็นลิ้มันแม่นเลย
แม่นลีบ่
เฮ้ยโอ้ยชาวนานี่น้อยงัวมัน เจ้า
คนน่ะ เอาบอกไผเอาตังค์ให้เพิ่นนั่งในคราวเดียว
แม่นลีแล้วหมอเนี่ย ชาวนา
นี่
ชาวนานี่
เมียมัน
นี่นะเรายืนยันเลยนี่นะ
บ่แม่นว่าอันนั้นได้หมอเนี่ย เฮ็ด ลีโลได้
บ่ได้แล้วมัน
ฮะ
แต่เมีย มัน
ลูกหลาน
มานั่งกันนี่ ถามรายละเอียด เบิ่งนี่ จะเบิ่ง
นั่งเฮียงกันดูฮะแม่นนี่บ่ฮะ
อันนี้ มานั่งยนกันนี่
งัวน่ะ เขาจะเบิ่งงัวน่ะจะไปใช้ได้น่ะ
เจ้าอยากได้ข่าว ไปนี่ ให้อัน พ่อแม่น้องรู้จักว่าเฮานี่คนขี้ข้านหรือคนดุนะ
โอ้เข้าเลย
แม่น นี่บ่ออกมายืนยันเลยนี่ นะ
มา โตน่ะแม่นอหลี แต่จะได้ มานี่นะ บ่แม่นว่านั่นเนาะ เมี ยผู้ที่หนึ่งเลยนี่ แม่บักเตะนี่เมีย หมอนี่นะเมียตำบิด พอบอกเมีย เช้าแล้วนี่
มันบ่เฮ็ดเป็นชาวนานี่ ตัวเองเก่งมัน นับแต่เฮือนเฮ็ดชาติตัวเอง เงอ ที่หนึ่งนั่นแหละ
นั่งรถประตูนั่งรถ
ตัวเอง นั่น โย จักสิช้ำ เมียผู้
นี่ ที่หนึ่ง
ประตู เจ้าเอาเมียนี่เอาเมียหลายคือกันกับตู้จานบ่
ที่ที่จังหวะ
บ่แล้วมันหลาย
หาก็ได้ สี่คนเหรอวะ
โอ้
ๆเออหา ได้ชี้เด่น
หมอนี่ ที่
ปอ
สิ ເຈົ້ານັ້ນໄດ້ສີ່ນະ.
ສີ່ເມຍ
ໂອ້
ໄດ້ສີ່ເມຍ.
ຜູ້ທີສີ່ ສີ່ຢູ່ນຳກັນດຽວນີ້.
ມັນຫຼາຍກວ່າເຮົາແລ້ວມັນດູ
14.
ໄດ້ແຕ່ປາຍຂອງຕູ້ຈານ.
ເອີ ບໍ່ແມ່ນວ່າຄືຂ້ອຍນີ້ເອົາເມຍແລ້ວປະເມຍ ບໍ່ແມ່ນ ເມຍມີແຕ່ເມຍປະຂ້ອຍ.
ໂອ້
ໝໍນີ້ເມຍປະ ບໍ່ປະເມຍ
ເມຍ ເຈົ້າໄດ້ປະໄດ້ ຖາມໂລດນີ້.
ບໍ່ປະ ມີແຕ່ເມຍປະບໍ່ເຈົ້າ?
ບໍ່ໄດ້ປະຈັກຄົນ.
ຕາຍຈາກກັນ.
ໂອ້
ແຕ່ເມຍຕາຍໝໍນີ້ນະ.
ໂອ້
ເອົາເມຍໃດກໍຕາຍໝໍ.
ສີ່ຄົນ ຜູ້ນີ້ 14 ພໍ່ຕູ້ຫຍັງເຈົ້ານະ?
ຕູ້ໝອນ.
ຕູ້ໝອນ.
ພໍ່ຕູ້ໝອນ.
ພໍ່ເຖົ້າໝອນ.
ພໍ່ເຖົ້າໝອນເນາະ.
ພໍ່ເຖົ້າໝອນ ຄືກັນ.
ເຈົ້າໄດ້ຈັກປີແລ້ວພໍ່ຕູ້ໝອນ? ເຈົ້າຈັກປີແລ້ວເຈົ້ານະ?
70 ປາຍແລ້ວ.
ພໍ່ຕູ້ກ້ອນນີ້ 80 ປາຍຊະ.
ເອີ ແປດແລ້ວ ໝໍນີ້ແປດໄດ້ໃດ.
ເຕັມ 70 ປາຍ. ພໍ່ຕູ້ກ້ອນ 60 ປາຍໜຶ່ງ.
ໂອ້ ອາຍຸຫຼາຍ.
ມັນບໍ່ສູ້ເຈັບສູ້ໂຊ ຕົວໄປໂຊເລື້ອຍຕົວນີ້.
ໂອ້
ແຕ່ລາວຍັງໜຸ່ມຍັງແໜ້ນເນາະ.
ເຊົ້ານີ້ຜູ້ສາວໂທມາ ຜູ້ສາວວຽງຈັນໂທມາຂໍໂທດ. ເມຍກໍນັ່ງຢູ່ນຳກັນແຫຼະ. ຕົວເອງກໍຟັງເດີວ່າ ຟັງນຳກັນວ່າ ບໍ່ແລ້ວວ່າຂ້ອຍນີ້ໄປຫຼິ້ນແຊ່ຫຼິ້ນສາວ ບໍ່ແມ່ນ ມັນວ່າ ມັນນັ້ນເອົາຜົວ ມັນຊິເອົາຜົວແລ້ວ ມັນວ່າ ເອົາຜົວເຢຍລະມັນ. ເຢຍລະມັນ ຍັງອີກ 2 ເດືອນຜົວຊິມາ.
ຜົວເຢຍລະມັນ.
ເອີ ຜົວມັນນັ້ນ.
ໂອ້
ຄົນຊຽງຂວາງ ຫາກມາຢູ່ວຽງຈັນ ແລ້ວກໍຂໍໂທດເດີ ມັນວ່າຍັງເປັນເພື່ອນເປັນ ຍັງຄິດຮອດຄິດເຖິງກັນຢູ່. ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກັນກໍຢ່າ ມັນວ່າ ເຮົາວ່າໄດ້ຜົວລ່ຳຜົວລວຍແຫຼະ.
ລ້ຽງງົວມີຈັກໂຕພໍ່ຕູ້?
ເອີ ງົວຍັງເຈັດແປດໂຕ.
ໂອ້
ເຂົາກ່ຽວເຂົ້າມັນຍັງໄຮ່ນາໃນເທິງນີ້ ຄຸ້ມເຂົາກ່ຽວເມື່ອກີ້ນີ້.
ກ່ຽວແລ້ວ
ກ່ຽວແລ້ວ ກິນຄຸມ ກ່ຽວເລີຍ ກ່ຽວເລີຍ.
ຄຸ້ມກ່ຽວເລີຍ.
ກ່ຽວແລ້ວ ງົວມາປະກັດບໍ່?
ກ່ຽວໄປແລ້ວ ແລ້ວກູ້ໂລດຕົວຊົ່ວ.
ງົວຕົນເອງບໍ່ ຫຼືວ່າງົວລູກງົວຫຼານ?
ງົວລູກງົວຕົວເອງນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ງົວຕົວເອງ.
ຄຸ້ມໃຫ້ເຂົາກ່ຽວແລ້ວ ກ່ຽວ ເຂົາຄົນລົດ
ງົວຕົວເອງນຳ ງົວລູກນຳ.
ຄົນລົດຢູ່ນຳແລກ ນີ້ຄືຄົນຕົວກິນໄປນີ້ນະ.
ເນາະ
ໄລ່ໄດ້ຫວາ.
ໂຍ ເອົາເມຍພຽງເນາະ ເອົາເມຍເປັນງົວກິນ.
ເອີ
ເພິ່ນກໍຢ່າແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນຄືເພິ່ນດອກ ເພິ່ນໄປເລື້ອຍໆເລີຍ.
ກາງຄືນລາວກໍໄປບໍ່ຕູ້ຈານນີ້? ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່?
ນີ້ ໄປກັນແລ້ວມັນໄປແລ້ວ ໄປນອນ
ເອີ
ລາງເທື່ອ 12 ໂມງເນາະ ຊອດຫົວເມືອມານອນແລ້ວເດ້ ແຕ່ຫົວແລງນີ້.
ເອີ
ຢາກໄປຫາຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ ຫາຜູ້ສາວໄດ້ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາໝູ່ດອກ.
ໄປຫາຜູ້ສາວ.
ເອີ ໂທ ເອົ້າ ນອນແລ້ວ ເຮົາໂທໄປໃສເດ້ບັດນີ້ ໂທມັນກໍຫົວເມືອແລ້ວ ສຽງໂທລະສັບເນາະ.
ຜູ້ສາວບໍ່ນອນບໍ່?
ຢູ່ໃນໃສ ຢູ່ໃນເຮືອນນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຊິໄປຫາໄດ້ດຽວນີ້ນະ ມາຕາຍບໍ່ ມາເດິກໆ ທ່ຽງຄືນວ່າ ເອົ້າ ມັນຢາກໄປຫານີ້ແລ້ວວ່າ ກໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ຫຼາຍເທື່ອກໍມາ ກໍມາແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປບັດນີ້.
ເອົາແລ້ວ ຄິດຮອດ.
ຄັນມັນວ່າບໍ່ມາໄດ້ວ່າຊັ້ນແລ້ວກໍບໍ່ໄປ.
ທາງພໍ່ຕູ້ໝອນນີ້ ມີແຕ່ເອົາເມຍໃນບ້ານນີ້ບໍ່ ຫຼືເອົາເມຍແຕ່ບ້ານອື່ນນຳ?
ບໍ່ ຜູ້ນີ້ຜູ້ໃດ ນາແຄຜູ້ໃດ?
ນາແຄໂນນຍາງພຸ້ນບໍ່?
ນາແຄບັດນີ້
ເອົານ້ອງສ່ຽວຜູ້ເຈົ້າອີກແລ້ວນີ້ນະ. ບໍ່ແມ່ນຜູ້ອື່ນໄດ໋ ມັນເອົານີ້ໄດ໋.
ໂອ້
ອັນເປັນສ່ຽວກັບອ້າຍມັນພັດໄປເອົານ້ອງສ່ຽວຕົວເອງ. ເອີ
ເອົາສ່ຽວໃຫ້ລຸງບັດນີ້.
ເອົາສ່ຽວໃຫ້ລຸງແລ້ວບັດນີ້ ນ້ອງບັກລັບ ບັກລັບ ບັກອັນນັ້ນແຫຼະ ຢູ່ບ້ານນັ້ນເປັນສ່ຽວກັນ.
ບ້ານນາແຄໂນນຍາງນີ້ບໍ່ຕຸ?
ເອີ ນາແຄໂນນຍາງ ບັກລັບນັ້ນກໍເປັນນາຍຄູ ບັກສິງນັ້ນກໍເປັນນາຍຄູ.
ໄປອັນ ກໍຊິໄດ້ເປັນສ່ຽວນະ ໄປຫາແປງວິທະຍຸ ແປງໂມງຈະເຂົ້ານະ ແຖວບ້ານນະ ໄປແລ້ວເຂົາເປັນນາຍຄູເລີຍເປັນສ່ຽວ.
ໝູ່ພວກກໍຫຼາຍເດ້ເນາະ ຕູ້ຈານນີ້.
ໂອ້ ເວົ້າທາງເລກ 10 ຈົນສຸດ.
ໂອ້ ໂອ້
ຈົນຮອດນາຍົມ. ແຕ່ກີ້ບັກເລີມນີ້ບ້ານເຮົາໄປເອົາເມຍຢູ່ນາຍົມ.
ບ້ານນີ້ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຊິໄປເລີຍນະ ບ້ານ
ຈົນບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນມື້ນີ້ ຊິໄດ້ຢູ່ເຮືອນບໍ່?
ນາແລ້ວກໍ
ໄປກໍໄປ ໄປເຊົ້າມາແລ້ວໄປແລ້ວມື້ນີ້.
ມີແຕ່ຊາວນາເຈົ້າເນາະ.
ນີ້ຖ້າບ້ານນີ້ກໍນາຕະກີ້ຢູ່ໃນຫ້ອງພຸ້ນນະ ໄປສາວເບິດແມ່ນເບິດ.
ອັນນັ້ນພໍ່ເຖົ້າມັນເຮັດຕາມຫ້ອງນີ້ໄປພຸ້ນ ນາໃຫ້ເລ່ນໃຫ້ໝໍນີ້ໃສ່ຈົນພີ້
ຫ້ອງນັ້ນແຫຼະ.
ຊາວເບິດ.
ຈົນສຸດນານີ້ບັດນີ້ ມາບັດນີ້ນ້ອງສາວກໍປັນເອົາບັດນີ້ ມັນເຊົ່າກວ້າງນີ້ ນ້ອງສາວກໍເອົາບັດນີ້.
ເອົ້າ
ນ້ອງຊາຍກໍເອົາແລ້ວບັດນີ້ ນ້ຳມັນນະ. ມັນກໍໄດ້ທອງນີ້ແລ້ວ ກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່ດອກ ມັນກໍດີ ແລ້ວເມຍມັນເອົາມັນມານີ້ກໍດີ. ນາເພິ່ນ ນາເພິ່ນນັ້ນຂາຍບັດນີ້ ຂາຍແລ້ວມາສູ່ເມຍກິນບັດນີ້ ບັດເມຍຕາຍໂລດ ເຂົາບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນ ມັນບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ຜູ້ສາວຫຼາຍເນາະ.
ທຳມະດາມັນນັ້ນເປັນຜູ້ເຮັດຜູ້ສ້າງ ບັດພູດມັນບັດເອົາມາສູ່ລູກສູ່ເມຍກິນແຫຼະ ບັດບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນບໍ່ເປັນນັ້ນນະ.
ໂອ້
ມັນກໍໃຫ້ມັນແດ່.
ຢາກເຄີຍໄດ້ຍິນຢູ່ເດ້ຕູ້ເອີຍ ພໍ່ຕູ້ເອີຍ ແບບນີ້ນະ.
ມີ ນັ້ນລະມາເຫັນໝໍນີ້ອີກ ເອົາຕົວເອງວ່າບໍ່ ມັນບໍ່ຖືກ ເຮັດນັ້ນກໍດີ ໃຫ້ມັນແດ່ ເພາະວ່າຜູ້ເບິ່ງຜູ້ແຍງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກອັນນີ້.
ແຕ່ກີ້ຂາຍມາກໍກິນນຳກັນກັບລູກກັບເມຍເນາະ. ກັບລູກກັບເຕົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ມາສູ່ເມຍກິນແຫຼະ ບັດມັນເບິດແລ້ວຫ້ອງຕົວເອງນັ້ນ ຍັງແຕ່ຫ້ອງເມຍບັດນີ້ລະບໍ່ຢາກໃຫ້ຊະ ມັນບໍ່ເປັນແນວນັ້ນນະ. ທຳມະດາກໍມີແບ່ງໃຫ້ຫັ້ນແຫຼະ ມັນແຕ່ກີ້ ຄົນແຕ່ກີ້ມັນບໍ່ໄດ້ສະເໜີໃດ. ກິນແລ້ວກໍກິນໄປ.
ແມ່ນໆ
ບໍ່ໄດ້ສະເໜີວ່າຂ້ອຍຂາຍມູນຂາຍມັງ ຂ້ອຍມາສູ່ລູກສູ່ເມຍນະບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເວົ້ານະ. ຄືບັກ ເຫັນບໍ່ ເຫັນນະເນາະ ບັກລີນີ້ ລີພໍ່ແຍງນີ້ ໂຍ ມັນຂາຍຕົວນັ້ນມັນກໍສະເໜີ ໂຄດຕາພາເຂົ້າ ຂາຍຕົວນີ້ມັນກໍເວົ້າແລ້ວບັດນີ້ ມັນເຫັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວນະ. ບັດນີ້ມັນກໍຊິໄດ້ແລ້ວມັນນະ ເພາະວ່າຂາຍມາສູ່ເຈົ້າກິນແຫຼະ.
ເອົາເຮັດໃຫ້ຄືບ່ອນເດ້.
ເອົາເມຍໃໝ່ນີ້ໄດ້ຈັກປີແລ້ວພໍ່ຕູ້ ຕູ້ໝອນ?
ໄດ້ 3 ປີເອີຍ.
3 ປີເດ້.
ໄດ້ມີລູກມີເຕົ້າຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີດອກ.
ບໍ່ມີດອກ ມັນສຸດແຫຼະ ຄືກັນກັບຂ້ອຍນີ້ກັນບໍ່ໄດ້.
ຫາກຊິບໍ່ເກັ່ງຄືຕູ້ຈານເນາະເຈົ້ານະ.
ແມ່ນໆ ຫາກຊິບໍ່ເກັ່ງ
ຫາກມີໄດ໋ ເຂົາວ່າເຂົາຊິໃຫ້ໄດ້ໄດ໋ ຈັ່ງວ່າພາຖາມເບິ່ງເມຍມາ ຢ່ານະ ຢ່ານະຢູ່ ເຫັນວ່າມີແນວເຂົາໃຫ້ກິນ.
ຄັນເຮົາລູກບໍ່ສົນໃຈ.
ເມຍຕົວເອງອັນ
ຜູ້ນີ້ບໍ່ມັກເລື່ອງລູກເນາະ.
ມັນບໍ່ກິນຢາກິນຫຍັງເຊີ ມີແລ້ວລູກ ມີແຕ່ນຳຕົວເອງ.
ອາຍຸຫຼາຍແລ້ວເນາະພໍ່ຕູ້.
ເຖົ້າແລ້ວ.
ຖ້າລ້ຽງຫຼານນະຍ່າເນາະ.
2 ເດືອນແລ້ວມັນຢູ່ລູກ.
ພໍ່ຕູ້ອັນນັ້ນເດ້ ອາຍຸນ້ອຍເນາະ ຫາກແຕ່ວ່າອັນນັ້ນຫຼຸດຕູ້ຈານ ຕູ້ຈານນີ້
ຫຼຸດໄປ 10 ກວ່າປີຜູ້ໃດ ຫຼຸດກັບຕູ້ຈານນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແດ່.
ອ້າຍນ້ອງກວ່າບໍ່ຮອດດອກ ຢ່າງໜຶ່ງ 5-6 ປີນີ້ແຫຼະ.
5-6 ປີ
7-8 ປີມານີ້.
8 ປີໄດ້ຢູ່ 8 ປີ.
ຫ່າງກັນ 7-8 ປີເນາະ.
ຫູຕາຍັງດີເບິດເນາະ ລຸ້ນ 70-80.
ນ້ອງຕົວເອງນີ້ມັນ 4 ປີນ້ອງຮ່ວມນະກັບຕົວເອງ ພໍດີມັນສອງນ້ອງກັບມັນ ພໍດີໝໍນີ້ມັນທິດກັບຕົວເອງ ນ້ອງທິດຕົວເອງ ແມ່ທິດດອນ ໃຫ້ກັບຜູ້ນີ້
ກໍແລ້ວຜູ້ໜຶ່ງບັດມັກກັນທຸກວຽກເນາະ ຜູ້ໜຶ່ງບັດບໍ່ໄດ້ທຸກວຽກ.
ສີ່ນ້ອງຕົວເອງນີ້ ສີ່ເຖິງອັນຜູ້ອັນນັ້ນ
ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເດ້ ໝູ່ເຮັດໂຕຢາກໄດ້ເດ້ບັດ.
ໂອ້
ຍິງສອງ
ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ບັດນີ້ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໄດ້.
ຊາຍສອງ.
ເດືອນໄມ້ໄຖກົບ ເອົາເບິດທຸກຢ່າງເຈົ້າເນາະ.
ທຸກຢ່າງ.
ເອົາເຮືອນນີ້ເຮັດຈັກຫຼັງເຈົ້າ?
ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ.
ໂອ້
ໂອ້ ຫຼາຍຫຼັງແລ້ວເຮືອນ.
ເຮັດຫຼັງນັ້ນລົງຫຼັງນັ້ນ ຫຼັງນັ້ນໄປຫຼັງນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້.
ເຮືອນພໍ່ເຖົ້າມັນພຸ້ນ ມັນກໍເຮັດ.
ອໍ ໂຕ
ບັດນີ້
ບ້ານເຮົາຄ່ອຍເມົາກໍເທົ່າໃດຫຼັງເທົ່າເພັດນະ. ບັກຖ່າຍບັກທີມເດືອນເທົ່າເຮັດສອງຄົນກັບພໍ່ຫຼອນ ໃນບ້ານເຮົານີ້ເທົ່າໃດຫຼັງ ແຕ່ຂ້າປາຕົວນີ້ກໍເຮັດເຮືອນ.
ເຮືອນຫຼາຍຫຼັງຂະໜາດເນາະ.
ເອົາເມຍໄດ້ເຮັດເຮືອນນັ້ນນະ ເຮັດຢູ່ຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ເຮືອນກໍເຮັດຢູ່ເລື້ອຍຢູ່ເຮືອນ ບັດນີ້ຢາລູກເຮັດບັດນີ້ ແຕ່ລູກເຮັດເຮືອນລູກ.
ຕົວເອງນີ້ຄື ເຮັດຢູ່ດອກ ຫາກບໍ່ແມ່ນມືເຮັດດອກ ອັນນີ້ເໝາະຊຸມນີ້ນະມືອີ່ຫຼີເຮັດ.
ເມື່ອຍເຮັດເນາະ.
ນີ້ແຫຼະ ຖາມເຂົາກັບພໍ່ຫຼອນດີກວ່າ.
ມີແຕ່ເງິນໂລດ ບໍ່ໄດ້ຫ່ວງ ບໍ່ໄດ້ບາຍ ຊ່າງນັ້ນນັ້ນແຫຼະ.
ຢ່າ
ໄປໂລດ.
ໂອ້ ຕຸຈານມີແຕ່ເອົາເງິນ ມີແຕ່ເອົາເງິນ ຊີ້ເງິນໃສ່ລະຢາ. ປັບຕູ້ໝໍນີ້ມີແຕ່ເອົາ
ຄືຢູ່ໃນບ້ານນີ້ກໍຖາມໝົດເລີຍນີ້ ມີຮອດກຳແພງພຸ້ນເຮືອນຂ້ອຍຢູ່ບ້ານໃດ ກຳແພງຮອບປຶບເລີຍເຮືອນ.
ກໍ່ກຳແພງອີກ.
ເຮືອນທັງຍາວມັນ 14 ແມັດ. ເຮືອນຢູ່ໃນບ້ານນີ້ມີຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ ມີເຮືອນໄປຂ້າງໃນອີ່ຫຼີເດ້ ໃນບ້ານນະ ຂ້ອຍຂາຍ ຂາຍໃຫ້ຫຼານ.
ແລ້ວ
ຂາຍ 500,000 ມາຂາຍນາອີກນີ້.
ນີ້ມັນຍາກດອກລູກ
ຂາຍເຮືອນ 500,000 ບາດ.
ຂາຍນາ 300,000 ປາຍນີ້.
300,000 ພໍດີເປັນ 800,000.
ຂາຍໃຫ້ຫຼານ.
ນາແບ່ງຂາຍພ້ອມເນາະ ວ່າຊັ້ນແຮງຫຼາຍ.
ຂາຍເປັນທົ່ງ ບໍ່ໄດ້ວ່າແບ່ງ ຄືທົ່ງນີ້ເດ້ນີ້ ລູກຊາຍເອງລົງມາໃຫ້ນີ້ ບໍ່ໃຫ້ຂາຍ ໃຜກໍຊິຂາຍນີ້ ຊິຊື້ເອົາ ເຮົາຊິດູແລພໍ ຈົນວ່າມັນເບິດເງິນນັ້ນ 3 ລ້ານນັ້ນ ກໍຍັງຊິເບິ່ງໄປຢູ່ ຫາກບໍ່ຂາຍນາທົ່ງນີ້ ເປັນໃດກໍບໍ່ຂາຍ ຊິປັບນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ ຊິປັບນີ້
ໄວ້ໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າເນາະ.
ໃຫ້ລູກໄດ້ຊົ່ວໂມງຢາແລ້ວ.
ຢາແລ້ວ.
ຈະຂໍນຳເຂົາ ເຂົາເຮັດເຮືອນໃຫ້ຊາດໄດ້ຢູ່ໄດ້ຢາເຕັງ ໄດ້ເງິນເຕັງ.
ຢາແລ້ວ.
ເອີ ເນາະ ໄວ້ຊື້ກາແຟເນາະ.
ໄດ້ເອົາລູກຂີ້ຄ້ານອົດອຸ້ມພຸ້ນເດ້. ມັນມາວົນຂີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ໄດ້ຮອດກໍໄດ້ ເອົາແຕ່ຫຼານກໍຍັງຂີ້ຄ້ານເດ້ ເມື່ອຍລ້ຽງເດ້. ເອີ ໂກ້ກໍຈົນໃຫຍ່ ໄປທຳງານໄດ້ ໄດ້ເດືອນຢູ່ແລ້ວມັນກໍດີ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າພັງເບິ່ງນີ້ ພັງໄປນີ້ແຫຼະນີ້ ພັງເບິ່ງລູກກັນເມຍເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ຢາກໄດ້ເດັກນ້ອຍ.
ຄືຢູ່ບ້ານກຸດແຂເລີຍເນາະ ບ້ານກຸດແຂຕັ້ງແຕ່ກຳເນີດເລີຍ.
ເປັນແນວໃດ ເອົາ ຢາກຖາມວ່າຊື່ບ້ານກຸດແຂນີ້ເປັນແນວໃດ ຄືວ່າບ້ານກຸດແຂ?
ແຕ່ກີ້ນັ້ນ ມັນມີກຸດ ມັນມີກຸດຢູ່ສອງກຸດ ກຸດແຂ ກຸດ
ມີອີ່ຫຼີແຂ
ມີແຂອີ່ຫຼີ.
ມີແຂ ໂອ້ຍ ຖ້ຳແຂມັນຊິເວົ້າພຽງເຮືອນຂ້ອຍນີ້ ມັນຂວັດອອກມານະ ໄດ້ແຂ
ໄດ້ນ້ອຍດອກ.
ວ່າເປັນຕາຢ້ານແທ້.
ຕັ້ງແຕ່ຄາວເພິ່ນມາຕັ້ງບ້ານໃໝ່ ມັນມີກຸດຢູ່ສອງກຸດ ແລ້ວແຂລົງໄປຢູ່ໃນຫັ້ນບັດນີ້ ໂອ້ຍ ຕະກີ້ມັນຊິເວົ້າບໍ່
ແລ້ວບັດນີ້ກໍເລີຍໄດ້ບ້ານກຸດແຂເລີຍເນາະ.
ເອີ ລົດຕັ້ງຊື່ບ້ານກຸດແຂວ່າຊັ້ນນະ.
ກຸດແຂນ້ອຍ ກຸດແຂໃຫຍ່ອີກໃດ.
ເອົາ ກຸດແຂນ້ອຍນະ ເຂົາອອກຢູ່ໃໝ່ ຢູ່ໃໝ່ແລ້ວກໍກຸດແຂຄືກັນ ອອກໄປແລ້ວ ຮ້ອງກຸດແຂນ້ອຍ.
ເອົາຢູ່ນາເຂົາ.
ມີກຸດແຂ້ນ້ອຍ.
ບ້ານດຽວນີ້ແຫຼະ ອອກໄປນັ້ນແຫຼະ ເຂົາໃສ່
ມັນມີໜອງ ມັນມີກຸດ ບາງຄົນເອີ້ນວ່າໜອງເນາະ ມັນເປັນໜອງໃຫຍ່ບໍ່?
ກຸດແຂ້ ກຸດຮີເອີ້ນ.
ໂອ້ ແລ້ວບັດນີ້ແຂ້ໄປຢູ່ຫັ້ນ.
ຄົນບ້ານນາຮີມາຢູ່ນີ້ ຄົນນາຮີພຸ້ນແຫຼະ ເຂົາຮ້ອງບ້ານກຸດແຂ້ນາຮີ ເຂົາ
ບ້ານຢູ່ນີ້.
ໂອ້
ຂີ້ດອກ
ເຂົາເອີ້ນນາຮີ.
ແລ້ວກໍເລີຍມີລູກມີຫຼານ ມີນີ້ອອກມາເນາະ.
ແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່
ແຕ່ປຸດແຕ່ເຄົ້າ ແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່.
ເພິ່ນຕັ້ງເຮືອນຕັ້ງບ້ານກັບຊາ
ແຕ່ຂ້ອຍເກີດມາອາຍຸຫວ່າງ 10 ປີ 10 ປາຍປີນີ້ ເຮືອນບ້ານກຸດແຂ້ນີ້ຫວ່າງ 10 ປາຍຫຼັງນີ້ແຫຼະ ນັບກໍໄດ້.
ທີ່ມີແຕ່ປ່າ.
ໂອ້
ຕອນນີ້
ມີແຕ່ປ່າໄມ້ນຳບ້ານ.
ຕອນນີ້ນັບ
ຜີກໍຫຼອກອີກໃນບ້ານນະ.
ເອົາແລ້ວ.
ຕອນນີ້ມີຫຼາຍບໍ່?
ຜີເຜດນະ ຮະ?
ບ້ານນະ. ບ້ານຈັກຫຼັງຕອນນີ້ ຮອດບໍ່ 100 200?
ປາຍແລ້ວ.
ໂອ້ ມັນ 200 ປາຍແລ້ວເດ້.
200 ປາຍເດ້ເນາະ.
ດຽວນີ້ 200 ປາຍ ຕັ້ງແຕ່ເຮືອນ 10 ກວ່າຫຼັງ
ຈົນອອກຮອດບ້ານ
ກຸດແຂ້ນ້ອຍ. ເຂົາຍ້າຍພຸ້ນແຫຼະ.
ຜີກໍຫຼອກອີກແຕ່ກີ້.
ຫຼອກກໍແລ້ວ ແນ່ນ ນີ້ແຫຼະນີ້ ທິດເຮືອນໝໍນີ້ແຫຼະນີ້ ຜີເຜດນະ.
ມີຮອດຜີເປດອີກ.
ກົກມ່ວງຕະກີ້ນີ້.
ກົກມ່ວງ ມັນຢູ່ໃນກົກມ່ວງ.
ເຫັນອີ່ຫຼີບໍ່ຕູ້ນີ້?
ເຫັນ.
ຮະ?
ເຫັນອີ່ຫຼີ.
ເຫັນອີ່ຫຼີແລ້ວ. ໂອ້ ໄປຮອດ
ແລ້ວ.
ພໍຕາຢ້ານ
ພໍເງິນຈົນຖິ້ມໝາກ ອັນໝາກນັ້ນເຂົາຕ່ອຍໝາກໄກ່ຕຶງນະ ຕຶກຕຶງຕຶກຕຶງຕຶກຕຶງໄປແລ້ວເນາະ ແມ່ນບໍ່? ບັດຜີມັນເຮັດຍືດຍາວ ຍືດຍາວຕາມຫົວນັ້ນ.
ອ້າວ
ດຽວມັນກໍຜີລະຂາວໂກນໂພນຖິ້ມໝາກອັນນີ້ແລ້ວກໍແລ່ນຜີ ຜີ ຜີ ທະຫານເທົ່ານັ້ນກໍຈົນແລ່ນຂຶ້ນເຮືອນຄົນກໍຍັງຜີ ຜີຢູ່. ຊິເວົ້າພຽງທະຫານມາຫຼິ້ນໃນບ້ານນີ້ໄດ໋.
ປ້າ ຜີຫຼອກ.
ຈັກຊ່ຳໃດແລ້ວ ຜີຫຼອກນະ
ມີຫຼອກນີ້ເລີຍ.
ແຕ່ກີ້ເນາະ.
ແຕ່ຍັງນ້ອຍນະ.
ໂອ້ຍ ດຽວນີ້ບໍ່ມີແລ້ວເນາະ.
ຜີໃນບ້ານນີ້ ຜີເຜດຜີນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ມີເລີຍ.
ດຽວນີ້ມັນ ບໍ່ມີແລ້ວດຽວນີ້ນະ ຈັກມັນໄປໃສເບິດແລ້ວ ມັນເຫີຍຫາຍເບິດແລ້ວ.
ມີຜີ
ແຕ່ກີ້ ໂອ້ຍ ຊິເວົ້າໄປສັງ ຜີມ້ານີ້ໃນຫ້ວຍ ທາງເມືອນີ້ ບ່ອນທາງຄົດອັນ ໃນນີ້ມີໜອງຊາ ໜອງຊາໝໍນີ້ນະ ນະ ຜີມ້ານະ.
ແບບໃດຕູ້ ຜີມ້າ?
ມັນແລ່ນແບບແລ່ນມາແຕ່ຫົນທາງແບບ ຄືມາແລ່ນນີ້ ມາກາຍເຮົາວູໄປນີ້ ລົ້ມຈົນວູໄປນຳຫຼັງມັນນີ້. ຫຼາຍຄົນກໍວ່າຜີມ້າເຂົາອັນນັ້ນ.
ເຂົາວ່າມັນບໍ່ມີຜີຄູ່ມື້ນີ້ນັ້ນ ຄົນຕາຍແລ້ວເພິ່ນແຈກໄວບໍ່ເນາະ?
ຈັກແຫຼະ.
ແຕ່ກີ້ເຫິງແນ່ເນາະ ພໍ່ຕູ້ເນາະ.
ມັນໜັກ
ມັນແຕ່ກີ້ນັ້ນຕາຍແລ້ວກໍຈົນຮອດ ບາງຄົນກໍເປັນ 9 ປີ 10 ປີຈະໄດ້ແຈກເນາະ ບາງຄົນກໍ 5-6 ປີ.
ມັນບໍ່ມີຜີຢູ່ເຫິງ.
ບ້ານເມຍເກົ່າຂ້ອຍບ້ານນັ້ນບໍ່ໄດ້ແຈກ ຍາຄູກໍບໍ່ມີ.
ອ້າວ
ເອົ້າ ເຮົາວ່າແທ້ ໄປຖິ້ມກໍໄປຖິ້ມຈູດໄຟເຜົາຊື່.
ບ້ານນະ ບໍ່ມີໃດ ບໍ່ມີຍາຄູ. ບໍ່ແມ່ນເມຍທີ່ໂຕນີ້ໄດ໋ ເມຍໂຕກ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ຈູດເລີຍ.
ສອງສາມເມຍບໍ່ມີ ບໍ່ມີວັດ.
ອ້າວ
ບໍ່ມີວັດ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ ຍາຄູນີ້ຮອດບໍ່ນົບ ມານີ້ເດ້ນີ້ ຂ້ອຍໄປຖືທຳເນາະ ຂ້ອຍໄຫວ້ພະນີ້ ເມຍຂ້ອຍຈົນຕື່ນ.
ມັນວ່າຂ້ອຍເຮັດຫຍັງ ໂອ້ຍ ມັນວ່າຂ້ອຍຈະມາຢ້ານ ບັດຕົວເອງລົງມາ ຂ້ອຍຈົນເຊັ່ນພຽງ ເຊັ່ນເຈົ້າຈຸ້ມເຈົ້າເວົ້າຫັ້ນ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍບັດຮອດວັນສິນໃຫຍ່ບໍ່ ຂ້ອຍບັດອ່ານນັ້ນ ຄາຖາພະໄຕປິດົກຫັ້ນນະ.
ຕຳລາ ໂອ້ ພະໄຕປິດົກ.
ມັນບໍ່ມີວຽກຫຍັງລະ ອ່ານແຕ່ລະສິນນັ້ນ ມັນຈະມັນຢ່າງນີ້ນະ ໂອ້ຍ ມັນຂ້ອຍຈົນສັ່ນທຸດໆ ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ມີສາສະໜາຄືເຮົານະ.
ຂຶ້ນໄປ ໄປຫ້ອງພະເນາະ. ໂອ້
ເຂົາສາສະໜາຕ່າງເຮົານະ ບ້ານຂ້ອຍບໍ່ມີ ມັນຕາຍແລ້ວ ຕາຍກາງຄືນ ເອົາໄປກາງຄືນໂລດ ໄປຖິ້ມ.
ປາດໂທ້
ງົວນີ້ຈັກໂຕ ງົວເຈົ້ານີ້ຕູ້?
ງົວ 10 ໂຕ.
ໄປແລ້ວຕູ້ ງົວເຈົ້າແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າຜູກບໍ່?
ໂອ້ ບໍ່ຜູກ ຕົວນ້ອຍມັນບໍ່ໄດ້ຜູກ ບໍ່ມີເຊືອກ.
ຕົວນ້ອຍບໍ່ໄດ້ຜູກ ຜູກຕົວໃຫຍ່.
ຈັບບໍ່ໄດ້.
ນີ້ນະ ແຊວໆຢູ່ນະ ງົວນະ ບໍ່ໄປໃສພໍ່ຕູ້ເອີຍ ນະ
ເດ້ ລາວຜູກຢູ່ ຄືວ່າຜູກຄໍບໍ່ຕູ້ ຕົວໃຫຍ່ໆນະ.
ເອີ ຜູກຄໍ ບໍ່ໄດ້ຊົນບໍ່ໄດ້.
ຜູກຄໍພຸ້ນນະ ມັນບໍ່ແຮງບໍ່ຫຍັງບໍ່ ມັນບໍ່ດຶງ ເປັນລາວບໍ່ນະ.
ຫາກະຈັບໄດ້ ມັນລັກກິນເຂົ້າຢູ່ເລື້ອຍ.
ລັກກິນເຂົ້າຢູ່ເລື້ອຍ.
ຜູກຄໍມັນກົນໂນດກູໄມ້ພຸ້ນແລ້ວເດ້ນະ.
ເອົາໄປກ່ອນ ຊິລັກກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ອ້າວ ໂດຍ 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 ໂຕ ແມ່ນອີ່ຫຼີເນາະ ຂະໜາດລຸ້ນດຽວກັນຍັງຍອມຮັບຕູ້ຈານ ສູ້ຕູ້ຈານບໍ່ໄດ້ຈັກດິ.
ແມ່ນ
ອັນຄົນຊ່ຳນີ້ນັ້ນ ເອົ້າ ແມ່ນຍັງແຕ່ເຮົານີ້ເບີຍ ເຖິກ ບໍ່ມີໃຜເລີຍເນາະ
ບໍ່ມີໃຜເລີຍ.
ໃນບ້ານນີ້ໄດ໋ ພໍ່ຕູ້.
ຍັງແຕ່ໝູ່ຂ້ອຍນີ້ ສອງສາມຄົນນີ້ໄດ໋ ແມ່ຍິງກໍສາມສີ່ຄົນນີ້ແຫຼະ ຍັງຢູ່.
ໂອ້
ກະຫັ້ນນັ້ນ ກະຫັ້ນນັ້ນບໍ່ເຫຼືອບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຈຳເອື້ອຍກໍ ເບິດແລ້ວ ຮັກ 100 ປາຍກໍມີແລ້ວໄດ໋ໃນບ້ານນັ້ນ ແມ່ຍິງໄດ໋.
ເອີ
ອັນແມ່ເຖົ້ານຽມນີ້ກໍ 100 ປາຍນີ້ ແມ່ເຖົ້າອັນນັ້ນກໍ 100 ປາຍນີ້ ຜູ້ຍິງດອກ ຜູ້ຊາຍຊິເບິດແລ້ວ.
ຜູ້ຊາຍ.